คลิปข่าว บี ยู News นะคะ วันนี้เรามาที่คณะโลจิสติกส์นะคะ เพื่อที่จะมาทำข่าวเกี่ยวกับความร่วมมือ ของคณะโลจิสติกส์ซึ่งมีความ ก้าวหน้ามากๆ ที่เราจะทำหลักสูตรที่ท้าทายมากค่ะ ท่านอธิบดีอธิบายความร่วมมือนิดนึงค่ะ
ครับอ่าสสวัสดีครับ อ่าในนามของคณะโลจิสติกส์นะครับวันนี้เราก็ได้รับรับเกียรตินะครับจากอ่าทางบริษัทไทยไฟท์เทรนนิ่งนะครับก็ซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทการบินไทยนะครับก็จะมาทำความร่วมมือหลักสูตรนะครับในในสองหลักสูตรหลักด้วยกันนะครับก็คือในหลักสูตรแรกก็คือเป็นธุรกิจสายการบินนะครับส่วนอีกหลักสูตรหนึ่งก็เป็น
ค่ะ
หลักสูตรอ่า ช่างอากาศยานครับผม
อืม ค่ะ ในส่วนรายละเอียดนะคะ ช่วยกรุณาแนะนำให้ผู้ชมรู้จักสักนิดนึง
ครับ สวัสดีครับในนามของบริษัทไทยไฟท์เทรดดิ้งนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ได้มีความ ตกลงกันในเบื้องต้นนะครับกับทางคณะโลจิสติกส์นะครับของม.บุรพานะครับก็เป็นแนวทางที่เราน่าจะพัฒนาหลักสูตรปรับปรุงหลักสูตรร่วมกันนะครับในหลักสูตรที่มีอยู่และหลักสูตรที่เราจะเกิดขึ้นใหม่ในลักษณะการร่วมผลิตและร่วมมือในหลักสูตรทั้งสองนะครับซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีครับทั้งกับ
ค่ะ
นักศึกษานิสิตนักศึกษาเองนะครับแล้วก็บุคลากรที่ปฏิบัติงานอยู่แล้วก็ตามก็ก็สามารถที่จะมาร่วม ทำการเรียนการสอนในหลักสูตรนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับและวันนี้เราก็ได้ทำการตกลงเบื้องต้นกัน ในส่วนที่จะมีความร่วมมือบันทึกข้อตกลงร่วมกันและพัฒนาหลักสูตรให้แล้วเสร็จอย่างเร็วที่สุดต่อไปครับ
ค่ะ เมื่อ เมื่อ เมื่อทำกับไทยไฟท์แบบนี้แล้วเนี่ย มี เราเรียกว่ามีประ มีประโยชน์หรือมี เอ่อ สิ่งที่ทำให้ผู้ที่จะมาเรียนเนี่ยมีความมั่นใจเชื่อมั่นและได้นำไปใช้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ทางด้านของเรานะครับก็จะเน้นหนักไปทางด้านความเชี่ยวชาญในด้านของการบินนะครับอุตสาหกรรมการบินนะครับซึ่งทางม.บุรพาเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีบุคลากรและก็มีหลักสูตรในด้านของการบินพาณิชย์นาวีอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเสริมความแข็งแกร่งทางด้านของการบินมากขึ้นไปอีกแล้วก็ทำให้ ต้องการันตีได้เลยครับว่าผู้เชี่ยวชาญจริงจากของเราเนี่ยบริษัทไทยไฟลท์เทรนนิ่งเนี่ยเป็นตัวแทนของบริษัทการบินไทยนะครับซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญจริงทั้งทางด้านของช่างอากาศยาน แล้วก็บุคลากรทางด้านการบินนะครับทุกฟังก์ชันทุกหน่วยงานในการบินไทย ซึ่งเราสามารถใช้บุคลากรของเรานั้นนะมาสร้างประโยชน์ให้กับทางด้านการศึกษาที่เกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะท่านคณบดีคะ
ครับผม
เราพร้อมเมื่อไหร่จริงๆแล้วจะต้อง คนอาจจะรอคอยหลักสูตรนี้ให้ความมั่นใจกับผู้ทุกท่านว่าเราจะเริ่มต้นจริงๆ kick off กันเมื่อไหร่คะ
ครับก็ในการคุยในเบื้องต้นเนี่ยเราจะลงนามในข้อตกลงร่วมกันนะครับก็ประมาณ
เดือนเมษา
เดือนเมษายนนะครับแล้วก็
ค่ะ
จากนี้คณะโลจิสติกส์เนี่ยก็เราจะทำร่างหลักสูตรนะครับก็คิดว่าอย่างช้าที่สุดก็คือในปีการศึกษาหน้านะครับอย่างเร็วที่สุดก็คือใน ในเทอมหน้านะครับนะครับที่เราสามารถที่จะเปิดหลักสูตรได้นะครับก็คือจริงๆแล้วสองหลักสูตรเนี่ยในเป้าหมายหรือเป้าประสงค์ของคณะเรานะครับแล้วก็ทางของไทยไฟลท์เทรนนิ่งเนี่ยเราต้องการที่จะร่วมผลิตบุคลากรนะครับเพื่อจะสอดรับนะครับด้านตลาดแรงงานของของประเทศนะครับนั่นก็เป็นเป้าหมายหลักที่เราจะต้องดำเนินการร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นเป้าหมายที่ดีมากๆนะคะเราก็จะพบกับหลักสูตรใหม่ในเร็วๆนี้ค่ะ